สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับเพจมิสเตอร์เซอร์วิสและแอดเซอร์วิสการนะครับ วันนี้เราจะมานะครับ test ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ครั้งแรกเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับผมทุกครั้งที่เราเปิดเบรกเกอร์หน้าห้องนะครับ ก็จะไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็นสองดวงคู่อย่างนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ เป็นการ reset ระบบนะครับผม เดี๋ยวดูวิธีการใช้งานต่อนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ กรณีที่เรายังไม่ได้เปิดน้ำนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่มีสถานะทำอะไรนะครับผม อันนี้กรณีเราเปิดเบรกเกอร์ไปแล้วนะครับ ถ้าตัวเครื่องนะครับมีน้ำผ่านนะครับ เราก็เปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมานะครับ ในฝั่งของคำว่าฮีเตอร์นะครับ กรณีที่แรงดันน้ำเบานะครับ หรือเราปิดน้ำนะครับเผลอปิดน้ำนะครับ ตัวเครื่องนะครับ จะหยุดการทำงานนะครับ อัตโนมัตินะครับ อันนี้ป้องกันนะครับ เป็นระบบป้องกัน หรือแรงดันน้ำเบามากนะครับ ตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานให้นะครับ อุณหภูมิเราสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับ จะบอกเป็นในส่วนขององศานะครับ ไฟสีแดงจะติดค้างตลอดนะครับ กรณีที่ตัวเครื่องทำความร้อนได้นะครับ แล้วในส่วนของตัวระบบป้องกันไฟรั่วนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถ test ได้นะครับ ถ้าเรา test นะครับ ตัว E อี แอล ซี บี ตัวนี้จะกระพริบนะครับ ถ้ากรณีที่เครื่องกระพริบขึ้นมาเองนะครับ แสดงว่าตัวเครื่องมีปัญหานะครับ ให้เรากด reset กลับมานะครับ อันนี้เป็นการ test นะครับ ตัวไฟ อี แอล ซี บี จะต้องดับอย่างนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่สถานะของไฟเข้าเครื่องนะครับ อุณหภูมิก็ปรับตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ หลังจากใช้งานนะครับ ควรจะปิดตัวสวิตช์ออฟตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับ แล้วค่อยปิดน้ำเข้านะครับ ก็จะไม่ทำให้นะครับความร้อนนะครับของตัวเครื่องนะครับ มีความร้อนสะสมมากจนเกินไปนะครับ ส่วนของน้ำเข้าน้ำออกนะครับ เราก็สังเกตนะครับ มีสีบอกชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นนี้จะมีระบบกรองนะครับ กรณีที่ระบบนะครับน้ำสกปรกนะครับ มีฝุ่นละอองหรือเศษตะกอนตะไคร่เยอะๆนะครับ ก็สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับ นะครับ ก็หมุนตามลูกศรตัวนี้ได้เลยนะครับ ออกมาก็เป็นตะเป็นตะแกรงของพลาสเป็นตะแกรงพลาสติกนะครับ ถอดล้างได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัววอลลุ่มนะครับ เร่งเบาน้ำได้นะครับ ใช้เร่งเบานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวรุ่นนะครับบอกนะครับ ชัดเจนเวลาเครื่องมีปัญหานะครับ รุ่นนี้ได้เบอร์ห้าสองดาวนะครับ สำหรับการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ มีปัญหาสอบถามได้ใต้วิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกลุ่มและเพจด้วยนะครับ เพจมิสเตอร์เซอร์วิสและแอดเซอร์วิสการนะครับ แล้วก็เพจน้องใหม่ Solar การนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ช่างกฤตคอนเฟิร์มนะครับผม สวัสดีครับ